ประมาณนี้ มาเล่นนำพี่กาแฟมาลูกมา เออ เดี๋ยวมาเร็ว <laughs> ลงได้ก่อนแม่อีก ว้า ปีนได้ไวแต่ว่า
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะ เด็กน้อยจะไปเที่ยวป่านะคะครั้งแรก นั่นนั่นนั่น พุ่นพุ่น ดึงข้อแม่ไปกระตากกระตากเลยเนาะ ลาอยากไปเที่ยวลาอยากไปเที่ยวเอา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  ไปไปไปแดดมันสิฮ้อนเอาเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> เล่นบักคุกเข้าไปอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันที่ป่าเลยเด็กน้อยจะเป็นยังไงนะคะ หมดอ่ะ เออน้องพี่กาแฟไปน้ำติ พี่กาแฟก็ไปด้วยไป เด้อลูกหลานจะไปเที่ยวป่าอย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อแม่นางธรณีก็ได้เจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ เที่ยวป่าครั้งแรกเที่ยวป่าครั้งแรกโอ้พี่ๆก็ไปนำ ไปนำกันอาดลาดอาดลาดเฮ้ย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  วิ่งตามเขาอุ่นยายปั้นออกก่อนเร็ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตุ้ยหลุยตุ้ยนุยตุ้ยหนุยตุ้ยนุย ตามพี่กาแฟไปแล้ว มาแล้ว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  เร็ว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 เฮ้ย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  ตามมาตามมา มาแล้วมาแล้วมองไกลๆนะคะแม่ๆตอนนี้มาดักรออยู่นะคะด้านหน้านะคะมาแล้วมาแล้วถึงริมสระแล้ว อ้าวแม่มารออยู่ข้างหน้า เดินปาดเต็มทางมาเลย สายปาดเนาะ มาแล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้จะถึงนี่แล้วค่ายเยาวชนแล้ว เอ้ยเอ้ยปาดใต้ปาดขวาอยู่เต็มทางเลยวะ เต็มถนนเลยถนนนี้ใบข้าวจอง ใบข้าวบอกเอ๊ะทางเส้นนี้ล่ะ คุ้นๆอยู่เคยขึ้นมาเทื่อนึง มาบ้านพี่เพชรพันล้านนะคะตอนนั้นนะคะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะตุ้ยหนุ่ยตุ้ยนุยตุ้ยหนุ่ยตุ้ยนุยตุ้ยนุย โอ้ทักทายทักทายช้างงา <laughs> พี่กาแฟมารออยู่นี่แล้วเร็วๆ พี่กาแฟมารอแล้วโอ้อย่าไปทักทายเพิ่น นี่พี่กาแฟนั่งรอหล่าแล้วพุ่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ กาแฟนั่งรอเลย โอ้ยอย่าแวะอย่าแวะ บ่ต้องแวะบ่ต้องแวะ เมื่อยบ่ ได้เครื่องทางแล้วเดี๋ยวจังน้อยก็ฮอดสวนแล้วไปกาแฟไปน้ำน้อง กาแฟตามน้องไป ไปตามน้องไปเลย เออไป ตามกันไปเออ ไปแล้วใกล้จะถึงบ้านพี่เพชรพันล้านแล้ว ไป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  ใกล้จะถึงแล้วข้างหน้านะคะสี่แยกก็เลี้ยวซ้าย ไปทางพุละค่ะทางบ้านพัก หัวหน้าพุละค่ะ ใกล้จะถึงแล้วงานเขาแล้วพี่น้องรถซาเล้งยางแตกดังแปะเลยวะ มาลุ้นกันว่าจะกล้าห่างจากแม่ไหม <laughs> เอาแล้วลงป่าแล้วจะเป็นยังไง หญ้าจะพังไหม เสียงแม่ตายแอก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 แล้ว เราตามตูดไป มากาแฟไป นี่คนมาคุ้มน้อง นี่ไงคนเฝ้าน้อง ไปไป สวนนี้ก็ไถนะคะแต่ไถไม่หมด ไถเฉพาะตรงที่มันไม่มีหญ้าเกิด เสียดายไถสวนนี่แล้วเมื่อวานนี่เอง บ่สั่นคงได้ผูกเด็กหน่อยไว้ กินหญ้าน้ำสวนเลย มาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วจ้าเนี่ยไถสวนหมู่บ้านค่ะ ย่านแต่บ่ได้เล่นแต่เนาะ นี่ละผูกกลางสวนเฮานี่ละ โอ้ขี้ดินไงง่องเลย เออแม่ก็หาวคือกันได้บัดนี้เด้ หาวทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้ นาน ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ตดปอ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 ด เรามาลุ้นกันว่าจะกล้าออกจากห่างแม่ไหมนะ กาแฟเมื่อยแห้งกาแฟมาหอดกาแฟนอนห่มเลย นี่แหละค่ะแม่ตาย อยู่น้ำปลากะสิประมาณนี้แหละค่ะ อู้มาหอดปล่อยอึเลยวะ <laughs> เออปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยใส่สวนเฮาปล่อยเลย ไอ้หยางงามๆใบเขาบอก แล้วไปหมุนหยังอยู่นั่นโซสิฟาดเอาหัวเลย ถ้าปล่อยข้อแล้วสิไปใส่นี่เอา แมนบอ แมนบอ เดี๋ยวมาลุ้นกันโอ้นั่นเห็นบอตกถือเลยนั่น อ้าวปล่อยแล้ว ตัวผูกแม่ยัง โอ้ยไงเด้ อุ้ยประกล้าห่างแม่เลย <laughs> เด็กน้อยไม่กล้าออกห่างแม่เลยจ้า เนี่ยแม่ต่ายเวลาออกป่านะคะ เสียงกระสิบประมาณนี้ มาเล่นน้ำพริกกาแฟมาลูกมา เออ มาหาพี่กาแฟมาลูกมา มาเร็ว กำลังครั้งแรกค่ะครั้งแรก เอ้ยบอกกินดอกหญ้าเล่นดินนี่ละไงทวนๆเลย เออแม่ไปไหนหนูไปด้วย <laughs> พูดอะเสียงดีคักแม่ตาย เสียดายสวนไถเมื่อวานถ้าไม่ไถคง หญ้างามหญ้าตุ๊กแก ครั้งแรกของแม่และลูก ที่ได้ออกมาเล่นป่า หลังจากที่คลอดใบข้าวนะคะ ตอนคลอดพี่ปีก็เคยมาครั้งหนึ่งนะคะพาไปกินกอไผ่ ตอนนั้นน่ะ ไม่ยอมกินเลย กลัวแม่หาย แม่ต่ายกลัวแม่สมหายติดแม่มากตอนนั้นนะ เนื้อน้อยๆก็มีเสียง แต่เบิ่งเด้อแม่ตายสิหาวเด้อบัดนี้ หางฉี่ล่ะ อ่ะ อืม อืม คือ ถึงนี่บ่นี่ โซถึงเฮาบ่นี่ บ่กล้าห่างแม่เลย เด็กหน่อยบ่กล้าห่างแม่ <laughs> ฟังเสียงแม่ต่ายเด้อค่ะ เอาให้สะใจไปเลย ไงง่องไงง่องเลย ฝุ่นตลบเลย เขาสิว่าช้างผู้ใดมาฮ้องอยู่ในป่าแอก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 ช้างหลุดบ่เขาสิว่า เวลามาเที่ยวป่า เจ้าที่เจ้าทางอย่าถ่วงอย่าตื่นหลาน้อยเด้อ หยุดไล่กาแฟ โธ่ออกมาทงคือหูจักฟาดว่าคือเก่งแท้ มีการไล่กาแฟอยู่หูพึ่งไหมหูพึ่งไหม หูกลางเลยหน่อยๆอ่ะ ตอนมาแรกๆก็จังซี่ล่ะค่ะ ก็สิหาวสิเล่นโซ่พร้อมพู้นแหล้ว เฮ้ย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  แม่ไปไหนแม่ไปไหนหนูไปด้วย สองแม่ลูกมาปล่อยปลา ช้างป่าช้างป่า หาวบ่ได้สนใจลูกเลยว่ะ อี <laughs> หน่อยๆย่านป่า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <laughs> ลงได้ก้นแม่อีก ว้า ปีนได้ไวเถอะวะ หูกลางเลย <laughs> ค่ะกลับมาถึงบ้านสภาพ <laughs> ตอนไปหาวดีเดาะดีดองเต ขากลับแล้วว่า ก็ตกก็ชอมาถึงบ้านแล้ว ยืนรับแล้ว นอนข้างพี่กาแฟนั่นแหม นอนลง นอนลงข้างพี่กาแฟเลย มันสิล่มใส่พี่กาแฟเด้ <laughs> เรามาดูกันว่าจะทนได้นานแค่ไหน ถ้าไปอีกสักวันสองวันนี่รับรองนอนแน่นอน ในป่า ป่ากับป่าเถอะว่า ว่าสิว่าหลับได้เลย บ่ได้ย้าน มือน้อยก็ถึงดินไปแฮงแล้วยัง หน้าตาก็เมาคัก เล่นอยู่ป่าม่วนติ ได้นอนพร้อมติ บ่อยากกลับบ้านก็ผูกไว้ป่าเลย โอ้ แล้วหนูจะทนยืนเพื่อ ตาหลับมือตกดินหูวี่แวดแวด มันตัวอะไรวะเนี่ย เอา บัดสินอน <laughs> พูน ไปนอนใต้ท้องแม่ดีกว่า อุ่นใจดี เอ้ย อันดี หลับแล้ว ไปนอนใต้ท้องแม่แล้ว โอเค หลับแล้ว ทนบ่ไหวแล้ว หม่องปลอดภัยที่สุด ที่ที่ปลอดภัยที่สุดว่าซั่น ไปนอนใต้ท้องแม่แล้วจ้า